บ้างครับไฟนี้ พี่อัน
วันนี้แข้งซ้ายทำงานอ่ะ ฮะ โอ้โห วันนี้กะก้านคอสักกี่ครั้งเนี่ยวันนี้
ก็ซ้อมมาอยู่ครับเล็งมาอยู่
ซ้อมก้านคอเลยนะโอ้โหโหดมากเลยก้องกุลาวันนี้ถอยจริงอ่ะแต่ว่าโหดจริงๆนี่ก็ต้องยอมรับครูมวยคนนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้วางแผนยังไงครับ
เตรียมตัวมาดีฮะต่อยตามซ้อม
ครับซ้อม
ซ้อมมาแบบนี้
แบบนี้เลยครับ
ครับครับเราต่อยแล้วไม่เหนื่อย
อืม
พี่สอบถามนิดนึงจังหวะที่เพชรศรีนินกำลังจะง้างหมัดออกมา เราเหมือนว่าเห็นอาวุธพี่เขาหมดแล้วใช่ไหมที่เรา step ออกแบบฉากออกนิดเดียวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนว่าตอนนี้อาวุธเขาอ่ะเป็นช้ากว่าเราแล้วใช่ไหมครับ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะได้เจอกับเพชรศรีนินไฟนี้ครับ
ก็ซ้อมมาเลยครับแก้ทางมาเรียบร้อยครับ
ก้องกุลามียกสองมั้งที่เราโดนหมัดหรือว่ายกแรกที่จำไม่ได้
ครับต้น
ยกไหน ยกแรกยกสอง
ยกสอง
ยกสอง คงไม่ต้องถามนะว่าเป็นยังไงบ้างอะนะ ตอนนั้นคือผงะเหมือนกันใช่ไหม
ก้องกุลาครับคู่ชกคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่เขาน่ากลัวก่อนต่อยฮะ
แล้วตกใจไหมตอนพี่เขาเดินบู๊เข้ามาเลย
ก็นิดหน่อยครับ
เออแล้วเราแบบ ตั้งไงอะจัดทางไง
ก็ต่อยตามเกมเราไม่ตกใจครับ
ได้แตกยกสี่ใช่ไหม
เดี๋ยว นักข่าวถ่ายรูปอยู่
จังหวะนั้นมันเป็นยังไงนะ
สาม
ยกสาม
ยกไหนยกสามเหรอ อ๋อยกสามเป็นไงจังหวะนั้นเป็นยังไงจังหวะ
ยกสาม
ศอกงัดครับเขาเดินเข้ามาพอดีครับ
ที่เขาเข้ามา ฮะ ศอกงัดเลย โอ้ยกสี่
มีอัดฉีดไหมครับไฟนี้
ก็น่าจะมีครับ
น่าจะมีอยู่เนาะ
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
อะไรนี่ต้องถามคนนี้
ประมาณเท่าไหร่คะซอ
ต้องถามคนนี้
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวถามนายอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวถามนาย
เดี๋ยวนายมีให้อยู่แล้วเนาะพ่อเอ๋นะ
โดยรวมพอใจผลงานไหมไฟล์นี้
ก็ พอใจอยู่
จุดไหนบ้างเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขมีไหม
ก็ ความเร็วครับแล้วก็ ไม่ตกใจไม่ประมาท
เราเรื่องน้ำหนักล่ะครับ
ก็น้ำหนักนี้ก็ดีอยู่ครับ
ดีเนาะ
ชนะติดต่อกันกี่ไฟล์แล้ว
ไฟที่สอง
ไปที่สองเนาะสุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้น้องชายอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนายวิจิตรขอบคุณแม่เอ๋ขอบคุณน้าลานขอบคุณ
พ่อเอ๋ครับ
ทุกคนครับ ครอบครัวจิมนนท์ทุกคนครับ
ขอให้น้องสู้ต่อไปครับ
ฟอร์มสวยๆแบบนี้นี่พ่อเอ๋วางอนาคตน้องไงครับ